นางพิมพ์ เสริมโชคไล่สิ่งอัปมงคล ไม้สวยของไทยคนมีติดบ้านครับ ว่านหลังเต่า สวัสดีครับ รู้จักพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้เรามาทำความรู้จัก ว่านนางพิมพ์นะครับ หรือว่านหลังเต่านะครับ ดูไปคล้ายๆกระดองเต่าเนาะนะครับ ลักษณะใบนะครับ กระดูกเขาก็จะเป็นสีเขียวลายเส้นนะครับ ตัวใบก็จะเป็นสีเขียวคล้ำนะครับ ไปถึงดำนะครับ ดูต้นนะครับ ลายเขาก็จะเป็นลายคล้ายๆงูนะครับ คล้ายๆว่าน พญาจงอางนะครับ การขยายพันธุ์ก็เป็นเหมือนบอนทั่วไปนะครับ ขยายด้วยหัวหรือไหลนะครับ ว่านนางพิมพ์ มีว่านนางพิมพ์ไว้นะครับ ค้าขายดีรุ่งเรืองนะครับไล่เสนียดจันไรหรือสิ่งอัปมงคลในครอบครัวได้นะครับ ส่งเสริมโชคลาภบารมีนะครับ ของผู้ปลูก ว่านนางพิมพ์นะครับ ไม้ฟอกอากาศนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ และก็สวยงามเป็นบอนของไทยเองนะครับ ของเมืองไทยแท้นะครับ ไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศอะไรนะครับ ครับผมรู้จักพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้ มารู้จักว่านนางพิมพ์นะครับ ขอบคุณครับ